ลองนึกภาพดูนะคะ อีก ห้า ปีข้างหน้า ที่ดินผืนนี้จะเป็นยังไง ที่ดินเกือบ สิบ ไร่นะคะ ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองโคราชเพียงแค่ ยี่สิบ เมตรนะคะ แล้วก็ใกล้มอเตอร์เวย์ เอ็ม ซิกซ์ แค่ สาม กิโลเมตรนะคะ แล้วการขยายตัวของเมืองโคราชเนี่ยก็กำลังใกล้มาทางนี้ด้วยนะคะถ้าใครกำลังมองหาที่ดินลงทุนพัฒนาโครงการ หรือแม้แต่จะสร้างบ้านสวนในฝันนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ทำเลแบบนี้นะคะ ในราคาเพียง ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของที่ดินกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อที่ เก้า ไร่ สอง งาน สี่สิบ ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ อยู่ในตำบลสีมุม อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ก็จะมีหน้ากว้าง หกสิบเก้า เมตรนะ ติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ แล้วขอบเขตของที่ดินนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะมาถึงตรงนี้เลยนะคะ นี่คือหลักเขตทางด้านในนะคะ เนี่ยค่ะก็จะติดทางสาธารณประโยชน์ตรงนี้นะคะ กว้าง แปด เมตรนะคะ ตรงนี้ยังเป็นทางสาธารณประโยชน์ที่เป็นทางดินอยู่นะ แล้วก็ขอบเขตของแปลงนี้นะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ชมชัดๆทางภาพมุมสูงเลยค่ะ ปัจจุบันเป็นผังเมืองสีเขียวนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าสามารถพัฒนาได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย โครงการรีสอร์ท หรือแม้แต่ตอนนี้สาธารณูปโภคเนี่ยจะยังไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าจุดเด่นที่สุดของที่ดินแปลงนี้ก็คือทำเลค่ะ ที่อยู่ใกล้กับถนนวงแหวนรอบเมืองโคราช เพียงแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นและห่างจากมอเตอร์เวย์ เอ็ม ซิกซ์ ด่านขามทะเลสอแค่ สาม กิโลนะคะ ใกล้โรงพยาบาลขามทะเลสอ ตลาดขามทะเลสอเพียงแค่ ห้าหก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จากรูปแปลงอ่ะที่มีหน้ากว้าง หกสิบเก้า เมตร แล้วก็ศักยภาพในการพัฒนาเนี่ยก็สามารถวางผังแบ่งขายเป็นแปลงย่อย หรือว่าจะพัฒนาเป็นโครงการใหญ่ เช่นโครงการบ้านจัดสรร รีสอร์ท หรือว่าธุรกิจเกษตรแปรรูปก็เหมาะนะคะ โซนนี้โอคิดว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นจุดเชื่อมโยงหลักนะคะ เพราะว่าวงแหวนรอบเมืองกับด่าน เอ็ม ซิกซ์ เนี่ยทำให้เดินทางไปขอนแก่นไปบุรีรัมย์หรือว่าเดินทางเข้ากรุงเทพนี่คือง่ายมากนะคะ แล้วราคาที่ดินรอบถนนวงแหวนเนี่ยนะคะ ก็เริ่มขยับขึ้นแล้วด้วยค่ะ เมืองโคราชกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นศูนย์กลางภาคอีสานการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ทำให้ราคาที่ดินมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในราคาเฉลี่ยไร่ละ สองจุดสาม ล้าน ในทำเลถนนวงแหวนแบบนี้แล้วก็ใกล้ เอ็ม ซิกซ์ ราคาจะสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากนักลงทุนท่านใดนะคะ สนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะนัดเข้ามาชมเนี่ยนะคะ ก็ติดต่อโอได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ สาม ช่องทางนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆทำเลดีๆ แบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ